ต้นละมุดน้อยกระสวยมาเลท้ายสวนพี่น้อง เพาะจากเมล็ด อยู่ในสวนมะพร้าว สวัสดีพี่น้อง สุขุสุคนนะคะ วันนี้ Yaisom พาพี่น้องมา เบิ่งสวนมะพร้าวพี่น้องมาเลาะน้ำกัน ยามแลง อันนี้ก็คือสวนมะพร้าวน้ำหอมพวงเงินของ Yaisom นี่แหละ ปลูกมากะสามปีกว่าแล้วพี่น้อง ระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวกะ ห้าคูณห้าเมตร แต่รู้สึกว่า ก็อยากถี่อยู่พี่น้อง อันนี้ต้นแรกของสวน ก็กำลังเริ่มติดหมากเนาะพี่น้อง ติดลูกติดหมากเนี่ย สองหน่วย อันนั้นก็ใหญ่กว่าหมู่นะคะสิได้กินอยู่มั้งเนาะ แต่รุ่นนี้ก็ บ่แน่ใจน่าสิบ่ติดลูกพี่น้อง อันนี้คือยังบ่ได้พ่นฮอร์โมนเลยช่วงนี้ ยากเวียกหลายเนาะ หลายงานสองเท่าเฮ็ดพี่น้อง ต้องมี คนซอยแน่ ก็จังสิ เบาบางแน่เนาะเวียกกะ เฮ็ดไปนี่แหละค่อยเฮ็ดไป ในสวนนี้ก็หากระใส่ปุ๋ยสองกระสอบพี่น้อง ช่วงหน้าฝนนี้นะคะ ปุ๋ยมากสองกระสอบนึง เกลือก็ยังบ่ได้ใส่จักกระสอบเลย พี่น้องอย่าตื่นเด้อสีขาวๆวูบวาบวูบวาบนะบ่แม่นวิญญาณอย่างเด้ <laughs> กล้องหลังแตก บ่มีอะไรเปลี่ยนก็เอาแบบนี้แหละ โทรศัพท์ห้างจะเห็นได้แหละ อดสาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พาเลาะเบิ่งนี่แหละเนาะ เฮามีสวนแล้วก็เลาะเบิ่งนำ ส่วนต้นนี้คือต้นเงาะพี่น้อง บ่แปลกเด้อที่สิบ่งามพี่น้องเบิ่งเอานี่ ต้นเงาะโรงเรียน มีแต่หญ้าคานี่เห็นไหม รากเขาคุ้มเต็มเนาะ ส่วนต้นนี้กิ่งตอนของละมุดน้อยกระสวยมาเล ที่ Yaisom เคยทำคลิปเลยเนาะ อันนี้ก็สองปีกว่าแล้วพี่น้อง หางนกก็มีในต้นละมุดนี่ก็เอาลูกน้องก็ตามมาพี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนก็สิได้กินลูกเขาแล้วแหละเนาะ ละมุดน้อยกระสวยมาเลย ปลูกทดแทนมะพร้าวที่ตายไปนะพี่น้อง หรือว่าต้นเล็กต้นน้อยเราเอาออกไปเนาะ มีเครือมีหยังเราก็ดึงออกไป ก็กำลังเริ่ม ติดเนาะพี่น้องมะพร้าวก็ ก็สมกับสามปีกว่าจักน้อยนั่นแหละ สามปีหนึ่งเดือนมะพร้าวนะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อายุสามปีหนึ่งเดือน รู้สึกว่า หมากเขาก็สิเริ่มติดหลายขึ้นแหละพี่น้อง จั่นเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นนะ ว่าภาษาบ้านเฮาก็ เบิ่งแล้วก็มุกนะมุกคืออวบอ้วนขึ้นนะจั่นเขา พร้อมที่สิติดลูกเนาะ ด้านใดตัดก้อนหญ้าก็ขึ้นเร็วพี่น้องเลย หน้าฝนหญ้าก็มีแต่ตัดเอา ก็ปิดปุ๋ยบำรุงดินไปนำเนาะพี่น้อง อันนี้พามาเบิ่งต้นเงาะโรงเรียน สองปีกว่าคือกันพี่น้องอันนี้ก็เงาะโรงเรียน จอบกินอยู่ ถ้ามีผลผลิตแล้วก็ ก็สิไข่กว่านี้อยู่เนาะ อันนี้เลาะเบิ่งอันใดก็ยังบ่เป็นมากเป็นหน่วยให้กินอยู่ ก็ได้แต่เลาะแต่ชมนี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยนะคะเงาะโรงเรียน รู้สึกว่างามดีอยู่เกิดเงาะใหญ่จักสิเห็นอะไรกับต้นมะพร้าวโอ้ อุกอ่างอยู่ ก็ต้นงามดีเนาะปลูกง่าย อันนี้ในโคกดินแห่เด้นี่ มะพร้าวแฝดก็มีนะคะ